สวัสดีจ้าพี่น้อง มื่อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยายน้อยพลัดถิ่นคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายน้อยมี นี่เพิ่มเติมก็คืออันนี้พี่น้อง ก้อยก้อยก้อยดิบ ก่อนสิไปชมคลิปก็ ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ยายน้อยนำเด้อจ้าเป็นกำลังแรงใจยายน้อยนำเด้อจ้าเด้อ ข้าวข้าวเหนียว นี่พี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยไปธุระมาเนาะ ก็เลยคิดอยากก้อยเนาะ ซื้อก้อยมากินก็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 ขอโทษนำเด้อจ้าที่ สำหรับคนที่เขาบ่กินก้อยจ้าแต่ว่ายายน้อยมักกินเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว มากินเด้อจ้าเด้อ มากินก้อยนำยายน้อยเด้อ ผักพี่น้อง น้ำปี ผักแพรวจ้ะ ใบบัวบก ใบบัวบกเนี่ยกินกับ ก้อยแซ่บ มาแล้วจ้ะเด้อ อันนี้ ก้อยบักนาวจ้ะ ซื้อมาสองอย่าง แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ ซื้อข้าวเหนียวมาพร้อมเลย กระสอบหนึ่ง ว่าข้าวเหนียว ก็คือเหนียวสิบุ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง อืม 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 ผัก อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง เอาเด้อ มื้อนี้พี่น้อยไปธุระมา ผ่านร้านลาบก้อย ก็เลยคิดอยากซื้อมากินเมื่อคืนเบิ่งคลิป ยายแต๋วกิน ก็เลยคิดอยากนะ อืม ขอบคุณสำหรับ อืมพี่น้องที่ติดตามใหม่นำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อืม อืมถั่ว ปกติเขาบ่ท่านบอกท่านได้ขายได้จานพวกลาบก้อยเขาเพิ่งจะเปิดขายได้ประมาณอาทิตย์เดียวเองแถวกรุงเทพแถว แถวใกล้ๆข้อยอยู่นี่แหม อืม อืม เนาะ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว อันนี้ก็เอิ้นก้อยขมเนาะข้อยไปสั่งก้อยขม เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ลุงเฒ่า ก้อยขมกับยายน้อยเด้อจ้าเด้อ อืม ก้อยบักนาวก็มีเด้อพี่น้องก้อยบักนาว สำหรับคนที่เขา บ่อยากกินเลือดเนาะ เขาก็กินก้อยบักนาว อืม ผักเต็มเลยพี่น้องเสียอย่างเดียวบ่มีพริก แม่ค้าลืมใส่พริกให้กับกระเทียม อืมหอมพี่น้องเลยประเทศไทย ประเทศไทยแถวกรุงเทพ ขี่รถผ่าน ขี่รถบ่ได้ใส่เสื้อ แขนยาวก็คือไหม้เลยอะตามแขน <laughs> เด้อมาเด้อ จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็ทันได้เก่งเนาะ อืมอืม อืม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆช่องน้อยๆนึงเนาะ ช่องน้อยๆ มีเฮ็ดมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง คันเว้าผิดก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ อืมผักแพรว ผักแพรวนี่ก็แซ่บ ป่นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กินกับป่นกุ้งผักแพรวกินกันนี่ก็เข้ากันคือกันนะ ขอโทษหลายๆสำหรับคนที่เขาบ่กินดิบนะจ๊ะเนาะ อันนั้นบ่ย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องนี้แหละ หามึงเจอ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บคือกันนะพี่น้อง ก้อยบักนาว ก้อยขม อืมเนาะ เจ้านี่แซ่บเด้พี่น้อง ยามใดฝนสิตกอยู่กรุงเทพจักเทื่อก็บ่จัก ลางเทื่อฟ้าร้องกุมคมกุมคาม ฟ้าร้องกุมคามกุมคาม หายจ้อย บ่มี ร้องพอให้ดีใจนะ หนีไปเบิด มาแซ่บๆกับยายน้อยเด้อจ้ะเด้อมา ช่วงนี้ยายน้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กินให้เบิ่งแหน่เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งแหน่เนาะ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้เบิ่งแหน่ เนาะ อืม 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 หอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมพริกหอมข้าวคั่ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ยายน้องยายน้อยเนี่ยเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ